สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Magic Rampage นะครับผมนะและเกมนี้นะครับก็คือเกม ตะลุยด่าน Side Scrolling นะครับผม ซึ่งฟรีอยู่ใน Steam อ่ะและตอนนี้นะครับผมเราก็เข้าไปดูในเกมกันดีกว่า เกมนี้นะครับผมสามารถเลือกอาชีพได้หลากหลายมากๆนะครับผมแต่ละอาชีพก็จะมี skill พิเศษแต่ละตัวแตกต่างกันไปนะครับผมและยังสามารถปรับแต่งลูกตาแล้วก็สีลูกตาแล้วก็สีผิวได้นิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ตัวที่ผมเลือกนะครับผมก็คือ Ranger นะครับผมแถบตาสีฟ้าแบบนี้ฮะ เพราะว่า skill ของ Ranger นะครับเราจะสามารถกระโดดได้ถึงสามครั้งด้วยกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยเรามาแล้ว จงแทรกซึมไปกับทหารคนอื่น และหาว่าใครมันที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ โอเคเหมือนว่าเราจะได้รับภารกิจมาจากตัวตาแดงนะครับแถมยังได้ชุดเริ่มต้นมาโดยฟรีๆอีกด้วย อันดับแรกเลยเราก็ต้องเก็บตังค์นะครับผมเพราะว่ามันน่าจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราอย่างแน่นอน อะไรให้เก็บอีกไหม ผม เราสามารถกระโดดได้สองครั้งนะครับผมเป็นปกติ และถ้าเราใช้ skill เราก็จะกระโดดได้สามครั้ง <laughs> ฮ่าแต่ว่าเราใช้ skill ยังไงไม่ ก็ไม่รู้นะแถมยังเออ เนี่ยมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้ให้กดเป็นท่าโจมตีหรือเปล่า ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธนะครับผมเราไปดูก่อนว่า เราจะต้องเดิน ตามเนื้อเรื่องกันไปก่อนนะครับผม ว่ามีการแจกเพชร รู้ว่าไปทำอะไรแต่ว่าเราต้องเก็บไว้ก่อน พวกเงินทองเนี่ย เราต้องเก็บให้หมด ผลนี้มันต้องเป็นของเรา ที่ข้างล่างมีตัวอะไรอยู่ด้วยมันตีกันเองเหรอ ตัวหัวชมพูนี่เหมือนเป็นคนธรรมดานะผม ไม่ใช่ไม่ใช่ซอมบี้นะ เฮ้นายทหาร นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกยามถึงว่า ทำไมพวกนั้นถึงมาโจมตีฉัน รีบไปเร็ว เราต้องไปปกป้องพระราชา เอาอาวุธนี่ไป แล้วก็ไปล้างหน้าของนายซะด้วยนะ มันดูแย่มากๆเลย ทำไมต้องมาบูลลี่หน้าตาเราด้วย หน้าตาเราก็ไม่ได้เลอะเทอะเปื้อะเปื้อน โอ้ โอเคครับผม เอ่ออันดับแรกเราต้องขึ้นไปเก็บของข้างบนก่อนนะครับผม อุ๊ย แจกันไม่ยอมแตกเราลงไป เอามันไม่แตกอ่ะแต่เรามีอาวุธแล้วนี่นะ นี่ไง ใช้อาวุธได้ครับผม ได้เสื้อมาอีกตัวหนึ่ง ไหนดูซิ โอ้ป้องกันตั้งแปดแน่เหมือนของเก่าเราจะป้องกันหกนะครับผมเดี๋ยวลองใส่ นี่ไงแปดบวกสอง ว้าชุดสีเขียวซะด้วยเข้ากับดวงตาสีฟ้าของเรา เอาละ เจ้าซอมบี้นี่แน่อุ้ยทำไมเราโจมตีเบาจังอะ โอ้โหชมพูเมื่อกี้เขาโจมตีทีละตั้งสิบกว่าเราโจมตีทีละสี่เองอะ โอ้แต่ต้องหาของดีๆมาเพิ่มนะครับผม เอาเป็นว่า ได้ยามา ยาใช้ยังไงก็ไม่รู้แต่เลือดเราเต็มนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ เราก็เคลียร์ด่านหนึ่งได้แล้วเย้ โอเคเรามาต่อเนื่องกันในด่านที่สองนะครับผม โผล่มาก็เจอซอมบี้เลย นี่แน่ ตีเฮียสี่เฮียห้าเราก็จะตี อยากได้อาวุธใหม่จังเลย น่าจะต้องเปลี่ยนอาวุธนะครับผมถึงจะโจมตีแรงขึ้นได้ ณตอนนี้เราก็ต้อง เอ่อหาอะไรก็ได้ที่เราสามารถ โจมตีได้เพื่อที่จะ เก็บของเก็บตังค์ ซึ่งตังค์เรายังไม่รู้นะว่าเอาไปทำอะไรได้ อุ้ย มี ทางลับให้เราด้วยว่ามีแค่นี้เองเหรอ นึกว่าจะทางยาวๆปะโถ โอเคเจ้าซอมบี้ตายซะ ตัวแตกนี่ประตูมันปิดเองด้วยนะเกือบออกไม่ทัน โอเคอุ้ย นี่คือใครนายหัวไอโป้ โอเคเราช่วยเขาก่อนครับดูเหมือนเขาจะไม่ได้เก่งเท่าไอ้หัวชมพูตอนที่แล้ว เกือบไปแล้ว ขอบคุณนะที่ช่วย นี่เอาดาบไป นายน่าจะต้องใช้มัน โอเค อุ้ยดาบโจมตีตั้งสิบเอ็ดแน่ ผมมีเราโจมตีแค่สามเองนะครับผมมันโจมตีเบามากๆเลยนะ เนี่ย โอ้ ดาบที่เขาให้มานี่คือโจมตีสิบเอ็ดบวกสองด้วยนะโหดีมากๆเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมไปข้างบนนะผมเพื่อที่จะเก็บของให้เรียบร้อย อ่าการเล่นเกมแบบนี้เราจะต้องเก็บของให้ครบนี่ ทางไหนเอ่อมันไม่มีกำแพงเนี่ยเราต้องไปให้หมด จริงบางบางเกมนะครับมีกำแพงเราก็ยังไปได้ บางเกมเนี่ยมีกำแพงเราต้องเอาหน้าไถไปนะ เออ เดี๋ยวนะ ไอ้กล่องนี้มันยังไงอุ้ย อ๋อมี headshot ด้วยจิ้มหัวทีเดียวตายเลย เหมือนมันจะแรงขึ้นนะครับผม ไอ้กล่องนี้มันไม่ยอมแตกอ่ะหรือว่ามันทำลายไม่ได้ เขาบอกให้เราเอ่อใช้กล่องนะเพื่อที่จะเป็นฐานในการเดินขึ้นไป โอเคทำลายกล่องนี้ก่อนแล้วก็ดันอันนี้ออกไป นี่แน่ ลงมาเป็นฐานให้เราเดินซะดีๆ นี่อ่าแบบนี้เราก็จะข้ามได้อ่า โอเค เจอทางลับอีกแล้ว ทางลับพวกนี้นี่ให้แต่ของนะ ว่าเป็นทางลัดแบบเดิน หากจบเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ อุ้ยโดนหนาม อุ้ย แลกเลือดกัน โอ้ซอมบี้มันโจมตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย เก็บกินยาซะก่อน โอเค เอาล่ะซอมบี้นี่แน่ headshot ไปซะ เอาล่ะ จบแล้วอันที่สองง่ายได้แล้วก็เย้ อุ้ย เราได้เข้ามาอยู่ในด่านโบนัสนะครับผม มันคืออะไรอ่ะ อ๋อได้รางวัล อุ้ยได้ตังค์สี่พันแน่ เอาเป็นรางวัลจากการทำ achievement นะครับผมก็คือการที่เราเมื่อกี้ยิง headshot ใส่หัวซอมบี้ไปทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวแล้วยังไงต่อ แล้วเราทำยังไงอ่ะ อ๋อต้องเดินไปออกนอกฉากเองโอ้ โอเคเกมนี้เนี่ยมีร้านขายของด้วยนะครับผม นี่สินะที่เราจะต้องเอาตังค์มาใช้ ดูซิ ไป มีอะไรให้ ลองใช้บ้างนะ โอ้ของแพงมากๆเลยครับผม เนี่ยอันละ แปดพันห้าร้อย เนี่ย แปดพันหกร้อย เนี่ย ของถูกๆเนี่ยมันก็เป็นของที่เรามีอยู่แล้วนะ ดีกว่าของเดิมเรานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง โอ้นี่หมื่นเจ็ดเลยเหรอ น่าจะซื้อไม่ได้ครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะซื้อกุญแจแจเหล็กนะครับผม เออเผื่อว่ามันมีกล่องที่เราจะสามารถเปิดได้นะครับผม เอาละเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคมาต่อกันที่ด่านสามเลยนะครับผม เอ๊ะ เขาชี้ทางซ้ายบนทำไมนะ มันคือกล่องเก็บของเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วโธ่ เคยเปิดตั้งหลายรอบแล้ว เอาละเก็บตังค์ให้หมด เอ๊ะข้างล่างมันมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะลองไปดูสิ อุ้ย อ๋อมันคือกล่องที่ต้องใช้กุญแจครับผมกุญแจที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย โอ้คุ้มค่าที่สุด รู้สึกดีที่ได้ซื้อมา เอาละ เล็งที่หัว เล็งที่หัวมันเล็งยากอยู่นะหัวเนี่ย โอเคขึ้นไปเก็บของข้างบนก่อนนะครับผม โอ้ได้ปังตอ คืออะไรก็ไม่รู้นะ โคตรดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเรา ใช้อันเดิมไปก่อนแล้วกัน นี่ วันเดิมแค่ ใช้อาวุธเดิมนะครับผมต่อหัวทีเดียวก็ เรียบร้อยอย่างทุกตัว อ๋อเฮ้ยเราสามารถเปลี่ยน ชุดเกราะนะครับผมเป็นชุดเกราะไฟนะเพื่อลดการโจมตีของ อ่าไฟที่มันพ่นออกมาได้ด้วยนะ อ๋อแบบนี้อ่า โอเค เออแต่เราก็ไม่โดนไฟอยู่ดีนี่นะ นี่แน่ โอเคมีกล่องด้านซ้ายนะครับผมเราน่าจะต้องไปดันมา นี่ มันน่าจะต้องใช้แน่นอน อุ้ยมีแจกันมาบังเรา จัดการก่อนเอ ซอมบี้อีกแล้วอุ้ยอุ้ยโดนกัดโดนกัดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกัดแรงมาก กัดสองทีเหลือหัวใจแค่ดอกเดียว ยาก่อนเลย โอ้ข้างบนนี้มีกล่องอีกแล้วครับผม อ่า เป็นไปได้ว่ามันน่าจะต้องเอามาซ้อนกันนะ เดี๋ยวเราดันอันนี้มาก่อนนะครับผม อ่าฮะ แล้วก็ขึ้นไปดันข้างบน แบบนี้ อ่าและซ้อนกันเพื่ออะไรอ่ะเหรอ มันคือด้านซ้ายไงล่ะ นี่เห็นข้างบนไหมทุกคนนี่แหละมีแสงวิ่งวับโผล่ออกมา อ่า เรียบร้อย แล้วก็ด้านขวาด้วยนี่คืออะไรเพชรโอ้ วิด่านนี้เราเพิ่งมีเพชรเม็ดเดียวเองเหรอเนี่ย เราไม่น่าจะพลาดอะไรไปนะ เพชรมันอยู่ไหนกันหมดนะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เอาเพชรไว้ข้างหลังหมดเลยครับผม เอาละไปต่อไปต่อ เอ่อข้างหน้ามีซอมบี้สองตัวด้วยกันเอาละ เราจะต้องลงไปตอนที่มันหันหลัง ชึบนี่ก็จะไม่สนใจเรานี่ เออ เรียบร้อย อัน เอนะไปยังไงอ่ะอ๋อข้างขวาข้างขวามีปุ่มอยู่ครับผม อ่าเพชรครบจบพอดี เย้ อุ้ย มีด่านโบนัสด้วย เอ้าโจมตีไม่ได้ครับผมเดี๋ยวนะโจมตีไม่ได้แล้วเราจะเปิดไอ้ทางซ้ายล่างนี่ยังไงอ่ะ เอาโธ่โจมตีไม่ได้ครับผมนี่หลบได้อย่างเดียวเลย โอ้ ได้เพชรเม็ดเดียวเองอ่ะ เพชรอีกสองเม็ดมันอยู่ในช่องทางซ้ายล่างนะทุกคน โอ้เสียดายเลยสงสัยต้องกลับมาใหม่ โอเคมาต่อกันยาวๆที่ด่านสี่นะครับผมเฮ้ยเจอหัวชมพูอีกแล้วสวัสดีทหาร แปลกใจมากๆเลยที่นายยังมีชีวิตอยู่ จอมเวทนั่นไปที่ห้องของพระราชาแล้ว เราจะต้องตามเขาไป โอเค เออเกือบลืมไปเลยว่าต้องไปหาพระราชา นี่ปราสาทมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปไม่ถึงห้องพระราชาซะดี เราก็ว่าเราเดินมาไกลนะ หัวชมพูนี่มันเก่งมากเลยนะ มันโจมตีแรงด้วยแล้วแถม เวลาโดนมอนโจมตีนะ มันไม่สะเทือนเลยครับผม ข้างบนนี้ไปไงอะ ปาดาบขึ้นไปข้างบนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนครับผม เหตุการณ์นี้มันน่าจะเกี่ยวกับประตูมิติที่พระราชากำลังทำอยู่ก็ได้นะ พระราชามีทำประตูมิติอะไรไม่รู้ครับผม โอเคกดปุ่มก่อน นี่ แค่นี้เหรอประตูปุ่มนี่ โอเคเดี๋ยวจัดการทางซ้ายนะครับผมยิงขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเรามายิงทางนี้แทนก็ได้นะ ต้องเล็งหน่อยนี่อุ้ยมีเพชรด้วยคุ้มค่าเหลือเกินอ่า คนมีอะไรไหมนะ มีอะไรครับผม ขวาล่ะนี่ ทางลับไว้เก็บของอย่างเดียว ซ้ายนี่กระโดดทะลุลงมาได้เลยนะ ส่วนทางซ้ายนั้นเราก็น่าจะไปมาแล้วโอเค ไปต่อไปต่อ อ่ะ อุ๊ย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  เดี๋ยวข้างล่างนี่ให้หัวชมพูจัดการเอาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปข้างบนดีกว่า เผื่อมันมีของดีๆนะ นี่อย่างเช่นยา แล้วก็ทางลับแบบนี้ แล้วหมดแล้วไปไปต่อไม่ได้ โอเค เราก็ลงมานี้ต่ออ่า หัวชมพู จัดการไปก่อนนะ เดี๋ยวเราขอเก็บของมาหนึ่ง <laughs> โอ้โห ของเต็มไปหมดเลยโอ้ยเพชรครบแล้ว ไหนจัดการไม่เสร็จอีกเหรอไม่ช้าแบบนี้เนี่ย เนี่ยดูสิทุกคน หัวชมพูเนี่ยมันโดนโจมตีแล้วหลอดเลือดมันก็ไม่ขึ้นนะ คือมันเก่งเกินมนุษย์มนาเกินเราไปมากเลย นี่แน่ช่วยก็ได้ นี่ อุ้ย เหลืออีกตัวเดียวอ่า เนี่ยดูดิเราโดนโจมตีทีเดียวหัวใจหายไปเกือบดวง มันโดนโจมตีตั้งหลายรอบไม่เป็นไร ทำไมกาดพวกนั้นถึงโจมตีเราแล้วเนี่ย เราน่าจะต้อง เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ เอาล่วง เอาเฮ้ยเราลองตามลงไปไม่ได้ด้วยครับผม ฉันไม่เป็นไร ไปต่อเลย ข้างล่างนี้มีเหมือนเป็นรังแมงมุมอ่ะ เดี๋ยวฉันจะลองไปสำรวจดูนะ โอเคครับผม งั้นเราไปก่อนละ ไม่เป็นไร เรียบร้อย โอเค มาต่อกันรัวๆที่ด่านห้านะครับผม เดี๋ยวนะ ทำไมกล่องนี้มัน ยิงแล้วมันไม่แตกเหรอ มันแข็งแรงทนทานขนาดนี้ ที ทีได้ไหมโอ้โห แตกยากมากๆ ทนทานเหลือเกิน เอาล่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ด่านนี้เป็นด่านแบบ ขึ้นข้างบนนะครับผม เดี๋ยวนะ ตัวอะไรเนี่ย โครงกระดูก เดี๋ยวมีซอมบี้แล้วยังมีโครงกระดูกอีก อึดซะด้วย ปาดาบใส่หัวทีเดียวไม่ตายนะครับผม โครงกระดูกตัวนี้ โอเค แต่ว่าไปปราสาทนี่มันใหญ่มากเลยนะ มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวรอลงมาเก็บ ไหอันนี้ก่อน นี่แน่ อ่า อุ้ยโดนหนาม โอ้ย เอาล่ะ ไหนดูซิ ข้างบนนี้ มีไหอีกแล้ว นี่ โอ้ นี่ ซอมบี้ปลาลูกตุ้ม จะโหดไปแล้ว โอ้ เลือดเยอะด้วย เลือดเยอะมากเลยนะครับผม โอ้ดูดิ ปาใส่หัวตั้งหลายทีแล้วยังไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวนะเราจะตายเอา โอ้ปาแรงด้วยครับผม เลือดเราเหลือกระจิ๋วเดียว แย่ละ อุ้ย ล่วงล่วงล่วง ไปทางซ้ายก่อนครับ ไปทางซ้ายก่อน อ่า นี่ เอ๊ะ ให้มาทำอะไร อ๋อ เก็บเพชร โอเค อ่า แล้วซ้ายบนนี่มันขึ้นไม่ได้เหรอ นั่นมันมีแสงอะไรอยู่ทางซ้ายบนไม่รู้ครับผม อ่า โอ้ย โดนหนามอีกแล้ว โอเค โอเค บอกครับว่าถ้าหากว่าเราใส่ชุดธาตุลมเนี่ย เราจะ อ่า เราจะโดนหนามเบาลง ดูสิ อ่ะ ลองดูครับผม ป้องกันศูนย์เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่แค่โดนเบาลงนะ มันคือไม่โดนเลยนี่ อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวนะ ชุดนี้กระโดดสูงมากเลยอ่ะ เป็นไปได้นะครับผมว่าเราจะต้องเปลี่ยนชุดตามสถานการณ์นะเนี่ย อุ๊ยด่านโบนัสอีกแล้ว อ่า โอเคอ่าด่านนี้โจมตีได้นะผม อ๋อด่านนี้นี่เหมาะกับชุดนี้มากเลยนะเพราะว่ามันมีหนามเยอะนี่ เราต้องเก็บของให้ดีๆนี่ เฮ้ยตรงกลางมีแสงอ่ะโธ่ขึ้นผิดรู ไหนดูซิข้างบนมีอะไรอีกไหม โอ้เสียดายเลยครับผมตรงกลางเนี่ย น่าจะต้องขึ้นตรงกลางนะ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องมาเล่นใหม่แล้วครับผม ไปไปคราวนี้เราไปด่านต่อไปเลยแล้วกัน มาด่านที่หก ข้างบนมีอะไรอ่ะ อุ้ย อยู่ดีก็มีประตู อุ้ยตาแดงมาอีกแล้วครับผม เจ้าทำได้ดีมาก เอาล่ะตอนนี้ข้าจะสอนเจ้าใช้ skill พิเศษของ อาชีพเจ้า มันอันตรายที่จะไม่มีมัน โอ้ยได้ใช้ skill พิเศษแล้วครับผม อ๋อต้องกดหน้าหน้าหน้าสามทีแล้วก็โจมตีนะนี่กระโดดได้สามทีแล้ว สุดยอดไปเลย อ่าคุ้มค่ารู้สึกคุ้มค่าที่สุด ที่ได้เลือก อาชีพนี้มา วิแมงมุมครับผมไม่ได้เพชรอะไรสีม่วง อ่า แมงมุมมันก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่นะ นี่แน่ โอเคได้ชุดมาอีกแล้วครับผม เอาละกล่องนี่ แตกซะเรียบร้อย เงินทั้งหมดจะต้องเป็นของเรา อ่ะ บนมีซอมบี้หนึ่งตัว ข้างล่างมีกระดูกหนึ่งตัว นี่แน่เอาข้างบนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดเลยนี่ ได้เพชรแล้วครับผม ก็เดี๋ยวทำไมมันหลบมันหลบนี่แน่ เนี่ยมันอึดมากโดน หัวทีเดียวก็ไม่ยอมตาย โอ้มีกระดูกอีกแล้วครับผม มา เฮ้ย นี่แน่ โอเค หัวแตก เอตรงนี้น่าจะต้องทำลายพื้นข้างล่างนะครับผม นี่แน่ นี่แน่โอเค ใช้ทำอะไรเอ่ยโอ๊ยโอ๊ย อ๋อน่าจะต้องใช้การประตูแต่ว่าเอาแมงมุมก่อนเอาแมงมุมนี่ก่อนนี่เอ้ยมันโดดหลบ จะเก่งเกินไปแล้ว โอเคครับผม เนี่ยมันปิดเร็วเนี่ยต้องใช้กล่องนะครับผมมา เอาละ ปึ๊บเฮ้ย แมงมุมมันหลบหมดเลยนะ หรือว่าจริงเราต้องลองเปลี่ยนอาวุธดีไหม เออ โอ้ เราเปลี่ยนเกาะก่อนดีกว่าครับผม เราอาจจะโดนแรงเพราะว่าใช้เกาะนี้ก็ได้นะ เราลองใช้ค้อนดู อ่ามา อุ้ยสุดยอดค้อนอย่างเทพ มา นี่แน่ เกดปุ่มก่อนเฮ้ย ลืมดูเลือด เฮ้ย นี่โอ้โหทะลุทะลวง อ่าไม่ไปชนดาบกันตรงกลางแล้วนะ ค้อนสามารถทะลุทะลวงทุกสิ่ง ค้อนนี่มันดีจริง เฮ้ยข้างบนขึ้นไม่ได้ครับ ก็ขึ้นไม่ได้ ทางนี้ล่ะ จะขึ้นไม่ได้ไปดีกว่า โอเคเจ้าแมงมุมนี่อ่าอุ้ยนึกว่าไม่โดนแล้วเนี่ย วงโจมตีมันกว้างมากเลยนะ เออใช้ง่ายดีอ่ะ เฮ้ยได้เพชร โอเคเพชรครบ อ่าข้างบนมีซอมบี้หนึ่งตัวนี่แน่เฮ้ยไม่ยอมตาย นี่ เหมือนเวลามันเอ่อชนอาวุธคนอื่นแล้ว damage มันเบาลงนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหยียบโดนพิษเอ้ยตายเลยโอ้ ชีวิตชุบชีวิตห้าร้อยห้าสิบแน่ ไรเราเงินเยอะ ไอ้โครงกระดูกนี่แน่โอ้ทำเราตาย เอาจะจบอยู่แล้วเนี่ยโถ่เอ้ย โอเคจบแล้วครับผมเย้ โอเคหลังจากที่ลุยกันมาหกด่านนะครับผมเราก็ยังไม่เจอพระราชาสักทีนะทำไมต้องทำปราสาทให้มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยตอนนี้นะครับผมสิ่งที่เรารู้ก็คือว่าพระราชาเนี่ยทำอะไรสักอย่างกับประตูมิตินะครับผมซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้ก็ได้นะและเราเนี่ยก็เป็นใครไม่รู้ที่ได้ภารกิจมาให้สวมรอยเป็นทหารนะครับผมเพื่อที่จะหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ละมั้ง เอาเป็นว่าในเกมนี้นะครับมีหลายโหมดให้เลือกเล่นเลยนะแถมถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเล่นยากเนี่ยก็สามารถย้อนไปเล่นด่านเก่าๆได้อีกด้วยเพื่อที่จะเก็บเงินไปซื้อของในร้านขายของทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะครับผม แถมตัวเกมก็ยังฟรีนะครับถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้ในลิงก์ใน description ได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง BSide Gamer ด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย